อีเปียวสามนั่นมาก
เป็นบอลที่ดีก็ยังถึงครับของมือที่
กรรมการเขาเรียนมาอีกคนเป็นยังเขากันบ่เรียนอยู่โอ้บักมันไม่ทันเรียนนะคะเอาละนะ
ห้องคักห้องแน่ ห้องเอาจะได้กระดอกกระเดีย
ที่อยู่ระหว่างหมู่ที่5ส่วนใครแพ้นะครับใครชนะก็จะเป็นที่สองในสายของ
<laughs> พร้อมเลยครับขอบคุณคุณครู สมจิตและคุณครูสุรสิทธิ์จิตบุญครองนะครับมอบส้มโอหวานๆประมาณ35 34 กิโลนะครับให้กับทางด้านทีมงานผู้บรรยายและผู้จัดนะครับขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับเราจะชมภาพตรงนี้ได้ที่ YouTube นะลงที่ Facebook ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เว็บไซต์อาจารย์สุรสิทธิ์
เว็บไซต์ของอาจารย์สุรสิทธิ์นะครับ
100 บาท สมาคมธุรกิจ สหกรณ์อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ500 บาท สหกรณ์เกษตรการเกษตรอำเภอหนองกรุงศรี500 บาท พ่อสมานหน้าแหลมทอง320 บาทนะครับ ผู้ช่วยสายงานผู้พ้น ผู้ช่วยสายผู้ช่วยผู้แปดนะครับ100 บาทสจมี โอ้ วานนะเป็นว่า
เอาไปแล้วแก้มเรา
ขอทุกท่าน แก้วรักช่วง60 บาท พอสว่างให้กิน ท่านอดีต
ใจที่ไหมอาจารย์ สมัยเล่นกีฬาสีไหม ผมติดผู้สาวแม่โคไปอยู่ใส่สีเหลืองโมสนา
ท่านดรอดิศรเอาอ่อนนี่แล้วดิ มาใหม่สิ คุณพ่อบุญจันทร์เพชรกองนะครับ100 บาท คุณพ่อบุญรอดสงคราม ท่านบุญรอดสงคราม อดีต อบตหมู่ที่3
เลี้ยวซ้ายและขวาทางด้านหมู่8ว่าไงจะไปเองหรือจะส่งให้เพื่อน เลี้ยวซ้ายและขวาจะกินได้ไหม14ส่งไปทางด้านเบอร์1จ่ายยาวเข้าไป
ไม่เป็นไรขอโทษขออภัยกันได้ นะครับผม ทางด้านหมู่ที่13
เป็นบอลเตะจากเส้นหน้าประตูขึ้นมาอยู่มาที่หมายเลข3ว่าไงครับยังได้อยู่ที่ปอสมศักดิ์ปอสมศักดิ์ลากไปที่แกนกลางให้ไปเจ้าจอยเจ้าจอยได้บอลเปิดขึ้นไปที่สมบัติสมบัติโดนตักบอลออกไป ครับการ
โดยการนำหน้าของคณะกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านนะครับ ติดตามไปด้วยท่านผู้ใหญ่ถาวรวรศินา หมู่ที่4และท่านอาจารย์สุรสิทธิ์ทิพย์คองหมู่ที่7นะครับนำทีมงานเราไป ครับผมสวัสดีครับ นักกีฬาของเรามือนี้นะครับ บอแมนวามาเฮ็ด